สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำมัฟฟินข้าวโอ๊ตกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำมัฟฟินข้าวโอ๊ต ในสูตรเนี่ยจะมีส่วนผสมของโยเกิร์ตด้วย ยังไงก็มาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ใช้กล้วยของเราเนี่ยแหละค่ะที่เราเตรียมไว้ บดให้ละเอียดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ความหอมของกล้วยนะคะ ก็ขูดเอาด้านในของกล้วยนี้ด้วยนะคะ จะทำให้มัฟฟินของเราเนี่ยหอมกล้วยเพิ่มมากขึ้นค่ะ ต่อมาก็ไข่ไก่ค่ะ ต่อมาก็นมข้าวโอ๊ตค่ะ ต่อมาก็โยเกิร์ตนะคะ เสียงฮีตเตอร์ที่บ้านดังไปหน่อยขออภัยด้วยนะคะ เมเปิลไซรัปนะคะ หรือว่าน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ กลิ่นวานิลานะคะ ต่อมาเนี่ยข้าวโอ๊ตของเราจะใช้ทั้งหมดสองถ้วยครึ่งนะคะ ข้าวโอ๊ตที่ปั่นแล้วเนี่ยประมาณถ้วยครึ่ง แล้วก็ข้าวโอ๊ตที่ไม่ปั่นเนี่ยหนึ่งถ้วยนะคะ ก็ผสมลงไปเลยค่ะ ต่อมาก็ตามด้วยอบเชยนะคะ เบกกิ้งพาวเดอร์ เบกกิ้งโซดา แล้วก็เกลือนะคะ ก็ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ต่อมานะคะ เป้ก็จะผสมช็อกโกแลตชิพลงไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆควบคุมน้ำหนักอยู่เนี่ย ช็อกโกแลตชิพไม่ต้องใส่ก็ได้ หรือว่าจะจะใส่แบบ sugar free ก็ได้นะคะ แต่วันนี้เป้ใส่แบบธรรมดานะคะ ค่ะ ส่วนผสมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทิ้งส่วนผสมทั้งหมดไว้สักสิบนาทีนะคะ ก่อนที่จะตักใส่ถาดอบนะคะ เพื่อที่ข้าวโอ๊ตของเราจะได้มีโอกาสดูดซึมของเหลวนะคะ แล้วก็จะได้ข้นขึ้นมาอีกสักนิดหน่อย
ต่อมาเราก็จะนำส่วนผสมของเรานะคะ เทลงไปในถาดพิมพ์นะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยทาน้ำมันนะคะ หรือว่าเนยก็ได้นะคะ ส่วนที่เป้ใช้ในวันนี้เป้ใช้น้ำมันอะโวคาโดนะคะ ทาเข้าไปในในกระดาษไขเนี่ยค่ะ เพราะว่าไม่งั้นอะ muffin เราจะติดได้ค่ะ เพราะว่าบางยี่ห้อเนี่ยบอกว่าไม่ติด แต่พอทำจริงๆแล้วค่ะ ติดติดติดตลอดเลย เพราะฉะนั้น เรากันไว้ดีกว่าแก้เนาะ ทาน้ำมัน ทาเนย อะไรก็ได้ค่ะที่เพื่อนๆมีอยู่
โอ๊ตสูตรนี้จะทำได้ทั้งหมด สิบสี่ถึงสิบแปด ชิ้น ขึ้นอยู่กับขนาดถาดอบของเพื่อนๆด้วยนะคะ ส่วนวันนี้เป้จะทำทั้งหมด สอง เซตนะคะ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยชอบทานเซตเดียวไม่พอค่ะ
ตอนนี้เราก็จะมาโรยหน้าขนมของเราด้วยข้าวโอ๊ตกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ขนมของเราก็พร้อมอบแล้วนะคะ ไปอบกันเลยค่ะ
มัฟฟินของเราก็เสร็จแล้วค่ะ
มาชิมกันเลยนะคะ นิ่มมากเลยค่ะเพื่อนๆ ข้างในมีความฟูมากเลยนะคะ แล้วก็รสชาติเนี่ย ก็แบบมันเลยค่ะ มันอร่อย แล้วก็หวานน้อย แต่ว่าหวานกำลังพอดีเลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ ยังไงอย่าลืมลองทำทานกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ